ปาดใส่กะละมังเลยนะคะ ทำหวานแตงไทยนะจ๊ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ้าตัวนี้ยายละเอียดจะทำให้เสร็จก่อนนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ หอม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  หอมมากๆเลยหอมมากๆเลยนะคะ หอมมากๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ละเอียดจะโบสีโบฝานเปลือกด้วยค่ะเพื่อนๆ ยายละเอียด จะทำแบบนี้เลยนะคะ หอมหอม เดี๋ยวจะเอา หอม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  หอมจนอดใจไม่ไหวหอมจริงๆหอมจริงๆต้ม กับกะทินะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเสร็จแล้ว ยายละเอียดเสเอิ้นกิน น้ำตาลมาเคี่ยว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  นะคะ เม็ดมันออกก่อนนะคะ วันนี้จะมาทำ หวานแตงไทยนะคะ อยากจะทำหวานแตงไทยนะคะ หวานเปลือก ช้อนช้อนช้อนขูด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 เม็ดมันออกนะคะ สะอาดเรียบร้อยจริงนะจ๊ะนะจ๊ะ เนื้อสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเนื้อสวยมาก นะคะ เม็ดมันออกก่อนนะคะ น้ำตาลมาเคี่ยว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  หอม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  หอมจนอดใจไม่ไหวหอมจริงๆหอมจริงๆ เอานะฮะเม็ดมันออกก่อน เอานะฮะเม็ดมันออกก่อน ชิ้น แล้วก็ปาดใส่กะละมังเลยนะคะ วันนี้จะมาทำหวานแตงไทยนะคะ อยากทำหวานแตงไทยนะคะ ล้างเปลือกนะคะ เม็ดมันออกก่อนนะคะ หอมหอม เดี๋ยวจะเอา หอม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  <laughs> หอมจนอดใจไม่ไหวหอมจริงๆหอมจริงๆวันนี้จะมาทำหวานแตงไทยนะคะ อยากทำหวานแตงไทยนะคะ ล้างเปลือกละเอียดจะโบสีโบฝานเปลือกด้วยค่ะด้วยเพื่อนๆ ละเอียด จะทำแบบนี้เลยนะคะ น้ำตาลมาเคี่ยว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  ชิ้น แล้วก็ปาดใส่กะละมังเลยนะคะ ชิ้น แล้วก็ปาดใส่กะละมังเลยนะคะ น้ำตาลมาเคี่ยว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  น้ำตาลมาเคี่ยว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  ทำเป็นชิ้นๆเลย แล้วก็ปาดออกนะคะ ทำเป็นชิ้นๆชิ้นๆชิ้น มีอยู่สองลูกนะคะเพื่อนๆ <laughs> มากินหวานกับยายละเอียดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ทำหวานแตงไทยนะจ๊ะ ช้อนช้อนช้อนขูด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 เม็ดมันออกนะคะ สะอาดเรียบร้อย น้ำตาลมาเคี่ยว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  วันนี้จะมาทำหวานแตงไทยนะคะ อยากทำหวานแตงไทยนะคะ ล้างเปลือกชิ้น แล้วก็ปาดใส่กะละมังเลยนะคะ ช้อนช้อนช้อนขูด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 เม็ดมันออกนะคะ สะอาดเรียบร้อยน้ำตาลมาเคี่ยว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  น้ำตาลมาเคี่ยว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  มีอยู่สองลูกนะคะเพื่อนๆ <laughs> มากินหวานกับ หอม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  <laughs> หอมจนอดใจไม่ไหวหอมจริงๆหอมจริงๆทำเป็นชิ้นๆเลย แล้วก็ปาดออกนะคะ ทำเป็นชิ้นๆชิ้นๆชิ้น เอานะ เม็ดมันออกก่อน มีอยู่สองลูกนะคะเพื่อนๆ <laughs> มากินหวานกับ เอานะ เม็ดมันออกก่อนเลย หอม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  <laughs> หอมจนอดใจไม่ไหวหอมจริงๆหอมจริงๆต้ม กับกะทินะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเสร็จแล้ว ยายละเอียดเสะเอิ้นกิน มีอยู่สองลูกนะคะเพื่อนๆ <laughs> มากินหวานกับชิ้น แล้วก็ปาดใส่กะละมังเลยนะคะ ทำเป็นชิ้นๆเลย แล้วก็ปาดออกนะคะ ทำเป็นชิ้นๆชิ้นๆชิ้นน้ำตาลมาเคี่ยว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  ชิ้น แล้วก็ปาดใส่กะละมังเลยนะคะ จริงนะจ๊ะนะจ๊ะ เนื้อสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเนื้อสวยมาก เอานะ เม็ดมันออกก่อนจริงนะจ๊ะนะจ๊ะ เนื้อสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเนื้อสวยมาก ยังหอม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  หอมมากๆเลยหอมมากๆเลยนะคะ หอมมากๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ เอานะ เม็ดมันออกก่อนวันนี้จะมาทำหวานแตงไทยนะคะ